นี่นะคะ บรรยากาศบ้านนอก ตอนนี้เขากำลังทำ ทำนี่นะคะ กันทรุด โอ้เมื่อคืนนอนแบบว่า สู้ชีวิตมากนะคะ <laughs> นอนไป นอนไปก็ฝนรั่วก็หลบ หลบ หลบเข้า นี่นะคะ คือพริก กล้าพริกนะคะ ต่อไปเขาก็จะปลูก ทำพริกทำอะไร เป็นสวนพริกนะคะ แต่ก่อนนี่คือจะเป็นสวนลำไย สวน สวนมะ เอ่อ มะขามหวาน ตอนนี้ก็คือทำพริก นะคะ ข้างหน้าบ้านเราก็จะเป็นเขา มันนี่ นี่นี่มันนี่มันนี่ นี่นะคะ ชีวิตบ้านๆเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมากเลย จริงๆก็อยากมาใช้ชีวิตแบบนี้นะ ถ้าหาเงินพอสักก้อนหนึ่ง แก่ตัวมาก็จะมาอยู่แบบนี้แหละ ใช้ชีวิตพอเพียง อยากมาอยู่แบบบรรยากาศริมโขง อยู่กับต๊อบน้อยแบบนี้ล่ะ แต่ต้องมีอินเทอร์เน็ตกับแอร์คือจบ <laughs> นั่นนะคะ ฝั่งลาวคือ เรียกเมืองอะไร เมืองสังทองมั้ง เมืองสังทอง เพราะว่าอยู่ที่นี่ห่างจาก เวียงเมืองหลวงมันจะอยู่ตัวอำเภอศรีเชียงใหม่ใช่ไหม จากศรีเชียงใหม่มาบ้านเราก็ประมาณยี่สิบโล ยี่สิบโล นี่นะคะ เอาบรรยากาศ ตื่นมาคือสดชื่นมาก กระต๊อบน้อยริมโขงของเรา ลงเนินวัดหินหมากเป้งมานี่คือใช่เลยบ้าน บ้านยาย วิวถือว่าสวยนะคะ สวยกว่าสังคมอีกนะ นั่นคือต้นทุเรียนนะคะ ปลูกทุเรียนด้วย แต่รอดอยู่แค่ไม่กี่ต้นเอง นั่นน่ะ ต้นเป็นพุ่มๆนั่นน่ะ ต้นใหญ่สุดละ จากนี่ไปน้ำตกธารทิพย์ธารทองก็ประมาณ ห้ากิโลค่ะ นี่แหละเราถึงบอกว่าเราไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกล มาแค่บ้านยายคือจบ ไม่ต้องไปเสียเงินค่าโรงแรม ค่าที่พัก เวลามาเที่ยวทีก็อยู่แบบว่า มีความสุขอะนอนยังไงก็ได้ กินยังไงก็ได้ เพราะชีวิตในเมืองมันเป็นชีวิตที่แบบว่า เบื่อละ เดินมาบ้านยาย หลับสบายไหม เมื่อคืน ฮะ นี่นะคะตา
อันไอลิ้นน่ะแมวมันอยู่บ้านพี่แกนเด้อ